เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กองทัพเรือพิจารณาเปลี่ยนชื่อกองเรือรบ ซึ่งแต่เดิมประกอบด้วยเรือตามประเภท สี่ หมวดเรือได้แก่ หมวดเรือปืน หมวดเรือใช้ตอร์ปิโด หมวดเรือช่วยรบ และหมวดเรือพระที่นั่ง เป็นกองเรือยุทธการ และได้รวมกิจการของหมวดเรือปืน และหมวดเรือใช้ตอร์ปิโดเป็นหน่วยเดียวกัน ใช้ชื่อใหม่ว่า กองเรือตรวจอ่าว ซึ่งถือได้ว่า กองเรือตรวจอ่าวกำเนิดขึ้นนับตั้งแต่บัดนั้น โดยมีเรือปืนและเรือใช้ตอร์ปิโดเป็นเรือประเภทแรกในสังกัดกองเรือตรวจอ่าว จวบจนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ ห้าสิบเก้า ปัจจุบันกองเรือตรวจอ่าวเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองเรือยุทธการ มีกำลังทางเรือประกอบด้วยเรือสี่ประเภทได้แก่ เรือตรวจการไกลฝั่งชุด เรือหลวงปัตตานี เรือเร็วโจมตีอาวุธปล่อยนำวิถีชุดเรือหลวงราชฤทธิ์ เรือเร็วโจมตีปืนชุดเรือหลวงปราบรอปัก ชุดเรือหลวงชลบุรี เรือตรวจการปืนชุดเรือหลวงสัตหีบ ชุดเรือหลวงกันตัง และชุดเรือหลวงหัวหิน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ลำ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองเรือตรวจอ่าวได้จัดเรือออกปฏิบัติราชการกับทัพเรือภาคที่หนึ่ง ทัพเรือภาคที่สอง และทัพเรือภาคที่สาม ทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทยและทะเลฝั่งอันดามัน รวมถึงหน่วยเฉพาะกิจต่างๆของกองทัพเรือ จนกล่าวได้ว่ามีเรือของกองเรือตรวจอ่าวปฏิบัติราชการครอบคลุมทุกพื้นที่อยู่ในทะเลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยกองเรือตรวจอ่าวมีภารกิจหลักในการเตรียมกำลังทางเรือให้กับทัพเรือภาคต่างๆ ใช้เป็นกำลังสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รักษาเส้นทางการคมนาคมทางทะเล ป้องกันและรักษาการละเมิดกฎหมายและพระราชบัญญัติต่างๆ ตามที่ทหารเรือได้รับมอบอำนาจ ถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ให้การสนับสนุนงานของเหล่าทัพอื่น ตามที่กองทัพเรือสั่งการ ในปีที่ผ่านมา กองเรือตรวจอ่าวได้มีกิจกรรมสำหรับการฝึกที่สำคัญ ซึ่งเป็นการฝึกในประเทศ และการฝึกร่วมกับต่างประเทศ ได้แก่ การฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธี กองเรือตรวจอ่าว ปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ และการฝึกทรห้าสี่ ซึ่งในการฝึกครั้งนี้ได้กำหนดให้มีการฝึกยิงอาวุธปล่อยนำวิถี เอ็กโซเซต และเป็นการฝึกยิงทางยุทธวิธี โดยจะไม่กำหนดเรือยิงหลัก เพื่อให้เรือที่เข้าร่วมฝึกได้เตรียมความพร้อมสูงสุด ซึ่งผู้อำนวยการฝึกทรห้าสี่ จะสั่งให้เรือที่อยู่ในตำบลที่สามารถใช้อาวุธได้ดีที่สุดเข้าทำการยิง โดยผลการใช้อาวุธปล่อย ลูกอาวุธปล่อยนำวิถีได้ชนเป้าจม ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การฝึกร่วมกับกองเรือพร้อมปฏิบัติการ และการฝึกผสมทะเลเล้า สิบแปดทับสองพันสิบหนึ่ง ซึ่งเป็นการฝึกผสมทางเรือในลักษณะทวิภาคี ระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือมาเลเซีย โดยการฝึกในครั้งนี้ กองทัพเรือมาเลเซียเป็นเจ้าภาพ และได้ทำการฝึกในน่านน้ำของประเทศมาเลเซีย โดยมีเรือหลวงปัตตานี เรือหลวงอุดมเดช เรือหลวงสงขลา และเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือผิวน้ำแบบที่หนึ่ง เข้าร่วมการฝึก ความมุ่งหมายของการฝึกผสมในครั้งนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ ให้กับกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึก ตลอดจนกระชับความสัมพันธ์อันดีในการปฏิบัติงานร่วมกัน ระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศ ซึ่งบรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมายของกองทัพเรือทั้งสองประเทศเป็นอย่างดี การจัดเรือตรวจการไกลฝั่งชุดเรือหลวงปัตตานี ร่วมปฏิบัติการปราบปรามโจรสลัดณอ่าวเอเดนประเทศโซมาเลีย กับหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดกองทัพเรือทั้งสองครั้ง โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นครั้งแรกที่กองทัพเรือส่งกำลังทางเรือไปร่วมปฏิบัติงานกับกองกำลังทางเรือนานาชาติ เพื่อร่วมคุ้มครองเรือสินค้านานาชาติที่เดินเรือผ่านอ่าวเอเดน และแถบชายฝั่งโซมาเลีย ให้มีความปลอดภัยจากกลุ่มโจรสลัดโซมาเลีย ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ซึ่งเรือหลวงปัตตานีร่วมในการปฏิบัติการครั้งนั้น และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรือหลวงนราธิวาสได้เข้าร่วมกับหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดกองทัพเรือในชุดที่สอง ซึ่งการเข้าร่วมปฏิบัติการกับหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดทั้งสองครั้ง สามารถปฏิบัติงานได้ประสบความสำเร็จตามภารกิจที่กองทัพเรือได้มอบหมายและได้รับคำชมเชย พร้อมกับได้รับการยอมรับในการปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองกำลังทางเรือนานาชาติที่เข้าร่วมปฏิบัติการ และในโอกาสที่กองเรือตรวจอ่าวได้ถือกำเนิดมายาวนานถึง ห้าสิบเก้า ปี และสามารถปฏิบัติภารกิจตอบสนองต่อกองทัพเรือเป็นอย่างดีตลอดมา จึงมั่นใจได้ว่า ข้าราชการและทหารของกองเรือตรวจอ่าวทุกนายเอาใจใส่ดูแลยุทโธปกรณ์ ที่เป็นเงินภาษีของประชาชนและมีความตั้งใจปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ เพื่อปกป้องอธิปไตยรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและราชบัลลังก์ดังคำขวัญของกองเรือตรวจอ่าวที่ว่า ยามสงบเราดังนกนางนวล ข้าศึกรบกวนเราร้ายเยี่ยงฉลาม